เรามาดูทะเลตรงนี้กันนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs> เมืองกัดกาย
เนี่ยตรงนี้
สวยมาก มา ไปดูตรงนี้ อันนี้คือคือเป็นคฤหาสน์ที่แบบว่า เขาเปิดให้มาชมนะคะทุกคน เดี๋ยวทุกคน แน่ สวยมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูคฤหาสน์นะจ๊ะทุกคน อ่า เดินถอยหลังมาก่อนมาก่อนอ่ะ โห นี่ ทุกคนเป็นไงคะคฤหาสน์ นี่นี่คือเป็นคฤหาสน์ที่โดดเด่นอีกคฤหาสน์หนึ่งที่เมืองกัดไกนะคะทุกคน น่าเห็นชิงช้าโผล่แล้ว เห็นไหมทุกคน ว้าว มุมนี้เป็นมุมที่แบบว่าสวยมากๆนะจ๊ะทุกคน เห็นไหม สวยมากๆทุกคน